เข้าช่วง มีปัญหาปรึกษาเฮีย
สวัสดีครับ มีปัญหาปรึกษาเฮียใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างมรดกเงินสดให้ลูก ทำไมต้องสร้างมรดกให้ลูก แล้วทำไมมรดกต้องเป็นมรดกเงินสด คลิปนี้มีคำตอบครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าทำไมต้องสร้างมรดกเงินสด หนึ่ง คือเพื่อใช้หนี้ทางธุรกิจ ต้องบอกอย่างนี้ครับ นักธุรกิจหลายๆคนสร้างธุรกิจจากหนี้ การใช้หนี้ในการขยายธุรกิจเนี่ยมันเป็นวิธีที่ปกติก็ทำกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นวิธีที่รวดเร็ว ลองคิดดูนะครับ สมมติเราจะเปิดร้านกาแฟสัก สิบ ร้าน ร้านหนึ่งเนี่ยใช้เงินลงทุนประมาณสัก สาม ล้านบาท ถ้าเราใช้เงินของเรา เราก็ต้องเก็บให้ได้ สาม ล้านบาท เปิดร้านที่หนึ่ง เก็บต่อไป สาม ล้านบาท เปิดร้านที่สอง เก็บต่อไป สาม ล้านบาท เปิดร้านที่สามกว่าจะเปิดร้านที่สามอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานหลายปี แต่ถ้าเราไปกู้ธนาคารได้วงเงิน โอ ดี หรือได้เงินกู้มา เราเปิดตู้มเลย สิบ ร้านกาแฟในทีเดียวกัน แบบนี้แปลว่าเรากำลังใช้หนี้ในการขยายธุรกิจ พอมันขยายธุรกิจเกิดว่าธุรกิจเราประสบความสำเร็จมาก return ที่กลับมาเราเอาไปใช้หนี้ธนาคาร แต่อย่าลืมนะครับ return ของ สิบ ล้านมันยังไงก็มากกว่าล้านเดียว ดังนั้นเนี่ยการใช้หนี้ในการสร้างธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของนักธุรกิจที่เขาทำกัน แต่อย่าลืมว่าตอนเรามีชีวิตอยู่หนี้คือเครื่องมือในการขยายธุรกิจ แต่ตอนเราไม่อยู่สิครับ หนี้อันนี้อาจจะเป็นภาระให้กับคนข้างหลังก็ได้ เพราะอะไร เพราะความสามารถไม่สามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรม เราเก่งไม่ใช่ว่าเมียเราจะเก่งเหมือนเรา ไม่ใช่ว่าลูกเราจะเก่งเหมือนเรา เราทำธุรกิจประสบความสำเร็จตอนเรามีชีวิตอยู่ แต่พอเราไม่มีชีวิตอยู่ ทิ้งธุรกิจให้ลูกให้เมีย เขาอาจจะทำไม่เก่งเหมือนเรา ดังนั้น พอทำไม่เก่งเหมือนเรา ไอ้หนี้ธนาคารก็ต้องใช้ ดังนั้นหนี้ธุรกิจตัวนี้บางทีก็เป็นภาระให้คนข้างหลัง อย่ากันนั้นเลย สร้างมรดกเงินสดทิ้งให้คนข้างหลังดีกว่า ถ้าเราอยู่โอเค ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเงินเก็บไป แต่ถ้าเราไม่อยู่ ไอ้เงินตรงนั้นที่เราสร้างเป็นมรดกเงินสด ก็เอามาใช้หนี้ทางธุรกิจดีไหมครับ สองครับ เพื่อใช้หนี้ส่วนบุคคล หนี้ส่วนบุคคลคืออะไร หนี้เงินกู้ ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้สถาบันการเงิน หรือว่าเงินกู้ระหว่างบุคคลกับบุคคล หนี้บัตรเครดิต หนี้ผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนเครื่องใช้ เมื่อตัวคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยไม่อยู่ ไอ้ภาระหนี้ต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกโอนย้ายไปยังทายาท ดังนั้นถ้าเรามีทิ้งมรดกที่เป็นเงินสดไว้ เขาก็จะเอาเงินสดตรงนี้ไปชำระหนี้ อันนี้จึงเป็นเหตุผลข้อที่สองครับ ส่วนเหตุผลข้อที่สามเนี่ยเป็นการเสริมสภาพคล่องของธุรกิจเป็น Emergency cash แม้ว่าคนที่จากไปจะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต แต่พอจากไปปุ๊บ เงินในบัญชีเขาเนี่ยใครก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ เพราะว่าคนนั้นเจ้าของบัญชีไม่อยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะปลอมลายเซ็นคนนั้นเพื่อไปเบิกเงินออกมา จะต้องเข้าสู่ขบวนการทางศาลกว่าจะมีผู้จัดการมรดกกว่าจะหยิบเงินมาได้ มันไม่ทัน เพราะว่ากิจการที่ดำเนินไปยิ่งกิจการใหญ่ยิ่งต้องใช้ cash flow ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ค่าเงินเดือนพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟค่าโสหุ้ย หรือแม้กระทั่งเป็นกิจการเล็กส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเงินของทางเจ้าของกิจการเอง ดังนั้นเนี่ยการทิ้งมรดกเงินสดไว้ เราสามารถที่จะให้ทายาทเนี่ยนำมรดกเงินสดอันนั้นมาเสริมเป็น Emergency cash มาเป็น cash flow ในช่วงสั้นๆ ที่เรียกว่าเอามาทำให้สภาพคล่องของการดำเนินกิจการเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ เหตุผลข้อที่สี่ครับคือเอามาใช้ดำเนินชีวิต สมมติว่าคนที่จากไปไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆ แต่อย่าลืมนะครับ ครอบครัวที่อยู่ข้างหลังก็ต้องใช้ชีวิต day to day ในการดำเนินชีวิต แม้ว่าคุณบอกว่าคุณจะทิ้งรถยนต์ให้เขา ทิ้งเอ่ออสังหาให้เขา ทิ้งคอนโดให้ ทิ้งบ้านให้ ทิ้งที่ดินให้ แต่อย่าลืมว่าตรงนี้แต่ละวันการซื้อข้าว การซื้อของในเซเว่น ซื้อของในห้างสรรพสินค้า มันใช้เงินสดซื้อ มันไม่ได้เอาคอนโดไปซื้อหรืออะไรต่างๆ คุณทิ้งสิ่งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่ได้ทิ้งเงินสดให้ เขาก็ต้องเอาอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นไปรีบขายไปอะไรต่างๆ แต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่นึกว่าอยากจะขายก็ขายได้ และไอ้บ้านที่คุณให้เขาอยู่ คอนโดที่คุณทิ้งให้เขา คุณทิ้งให้เขาอยู่ คุณไม่ได้ทิ้งให้เขาเพื่อเอามาขาย ดังนั้นการทำมรดกเงินสดจึงจำเป็นครับ สุดท้ายครับ การสร้างมรดกเงินสดที่ทิ้งให้ทายาทเนี่ย มันเป็นการสร้างแต้มต่อให้กับเจนต่อไป อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้โลกทุกวันนี้มีการแข่งขันที่สูง เรียกว่าการใช้ชีวิตไม่ง่าย เรียกว่าอยู่ยากขึ้นทุกวัน ลองคิดดู ถ้าลูกเรามีเงินที่พ่อแม่ทิ้งให้ มีมรดกที่ทิ้งให้ มีเงินสดที่ทิ้งให้ ถือว่าลูกเราได้แต้มต่อคนอื่น ลูกเราเก่งใช่ ไม่ได้ว่าอะไร ลูกเราเก่ง แต่ถ้ายิ่งมีแต้มต่อ มันจะยิ่งเสริมความเก่งให้มากขึ้น ดังนั้นการที่เราทำมรดกเงินสดให้กับลูก ให้กับคนที่เรารัก เป็นการสร้างแต้มต่อให้เขา เป็นการเติมเขี้ยวเล็บ เป็นการเติมปีกให้เขา ให้เขาโบยบินได้ยิ่งไกลขึ้นกว่าเดิม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องสร้างมรดกเงินสดครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าแล้วเราจะสร้างมรดกเงินสดยังไง มันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ เอาวิธีเบสิกสุด สมมุติเราอยากจะทิ้งเงินให้ทายาทเราสัก สามสิบสี่สิบ ล้าน เราก็ให้ทนายมาทำเป็นพินัยกรรมไว้ แล้วเราก็เอาเงินของเราเนี่ยไปวางไว้ในแบงก์ เอาเป็นฝากฟิกเอาไว้ แล้วก็ทนายก็ทำพินัยกรรมก็ติดอากรสแตมป์ไป ล้านละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ถ้าเราอยากจะแก้ไขผู้รับมรดก เราก็เรียกทนายมาใหม่ แก้ไขแต่ละครั้งก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าอากรสแตมป์ค่าทนายก็ว่ากันไป แล้วเมื่อเราจากไปตามพินัยกรรมที่เราได้ทำไว้ ลูกหลานเราก็จะได้มรดกเงินสด แต่อย่าลืม พินัยกรรมอันนี้เมื่อเราจากไปเงินเรายังอยู่ในแบงค์ใช่ไหมครับ ทนายก็ต้องมาทำหน้าที่อ่านพินัยกรรมอะไรต่างๆ กว่าจะได้เงินมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นอาจแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างมรดกเงินสดวิธีที่หนึ่ง วิธีต่อไปครับ เขาบอกว่าสารคนเป็นเจ้าของกิจการ ก็คือก็ส่งมอบธุรกิจให้ลูกเลย เพราะธุรกิจนั้นเนี่ยตอนที่เราอยู่มันก็ทำเงินให้มากมาย เมื่อเราจากไปเราให้ลูกเรา ลูกเราก็จะได้เงินจากธุรกิจนั้น แต่อย่าลืมนะครับว่าคนเราเนี่ยเก่งไม่เท่ากัน เครดิตก็ไม่เท่ากัน เราเดินเข้าธนาคาร ผู้จัดการแบงค์เห็นหน้าเรา โอเค อนุมัติวงเงินให้เราได้ ลูกเราเดินเข้าไปอาจจะไม่ได้แบบเราก็ได้ คือเครดิตแต่ละคนไม่เท่ากัน ถ่ายทอดให้ทายาทไม่ได้ ฝีมือความสามารถการมองเกมธุรกิจก็ไม่เท่ากัน แล้วก็สอนกันไม่ได้ ประสบการณ์มันต่างกัน เรามอบธุรกิจให้ลูก ซึ่งธุรกิจนั้นตอนเราอยู่ เราทำเงินมหาศาล แต่ลูกเราอาจจะทำพังก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ยังไงก็ถือว่าเป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ก็มอบกันกับตัวเองดำเนินธุรกิจมาแล้ว พอตัวเองไม่อยู่ก็ต้องทิ้งให้ลูก มันเป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าลูกทุกคนเจนต่อไปจะทำแล้วเจริญเติบโตทุกคน ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น วิธีที่สามก็เอาอย่างนี้ละกัน เราให้พวกตราสารละกัน เราลงทุนนี่ เราไม่ได้ทำธุรกิจ แต่เราเป็นนักลงทุน เราก็มีใบหุ้น มีใบกองทุนรวม มีเอกสารตราสารหนี้ ตราสารทุน อ่า เราทิ้งเป็นสมบัติแบบนี้ให้ลูกเราก็แล้วกัน ให้ทายาทเราก็แล้วกัน ก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เขาก็สามารถไป turn เป็นเงินสดได้ เพียงแต่จะ turn เวลาไหน ถ้าในช่วงที่เราไม่อยู่ตลาดกำลังเป็นขาลง turn ในลักษณะแบบนั้นก็ขาดทุนดังนั้นพวกตราสารหนี้ตราสารทุนที่เราทิ้งให้เป็นมรดกให้กับลูกเรา มูลค่ามันแปรผันไปตาม เวลาและก็ตามเหตุการณ์ที่มากระทบ มันไม่สามารถระบุได้ว่า ห้าสิบ ล้านคือ ห้าสิบ ล้าน สี่สิบ ล้านคือ สี่สิบ ล้าน บางที สี่สิบ ล้านอาจจะเหลือ ยี่สิบ ล้าน ก็เป็นไปได้ไม่มีใครรู้ขึ้นอยู่กับสภาพของตลาด เพราะว่าพวกตราสารหนี้ตราสารทุนมันถือเป็นการลงทุนมันมีความเสี่ยง ดังนั้นการที่เราทิ้งพวกหุ้นอะไรต่างๆให้ลูก เขาก็ต้องมี right timing ในการที่จะขาย แล้วเพื่อจะได้กำไร เพื่อที่จะได้เงินให้ตรงกับเจตนารมณ์ที่ว่าเราจะมอบให้เขาเท่าไหร่ อันนี้เราก็ไม่สามารถกะเกณฑ์อนาคตได้ แต่ก็เป็นสิ่งที่คนก็ทำกันนะครับ วิธีต่อไปก็คนทำกันบ่อยเลยครับ วิธีมอบมรดกให้ลูกหลายคนก็บอกอย่างนี้ละกัน ลูกคนนี้เอาที่ดินไป ที่ดินตรงนี้ติดทะเล ตรงนี้ติดถนนนะ โอ้โห ที่ดินตรงนี้ อนาคตมูลค่าเป็นหลายสิบหลายร้อยล้านก็ว่ากันไป ให้คอนโด ให้บ้าน ให้รถยนต์ ให้แหวนเพชร ให้สร้อยพระ ให้นาฬิกา ให้อะไรต่างๆไป แต่ไม่ได้ให้เงิน ดังนั้นเนี่ยวิธีที่ให้มรดกลูกในลักษณะแบบนี้ ถ้าลูกมีเงินอยู่แล้วจบครับ แต่ถ้าลูกเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงิน หรือว่าลูกกำลังมีไอเดียจะลงทุนอะไรต่างๆ ลูกจำเป็นจะต้องเอาสิ่งที่เราให้ตรงนั้นเนี่ยไปขาย การขายถ้าเราเร่งขายก็ไม่ได้ราคาที่ดี และการขายต่างๆ มันก็มี timing การจะขายบ้าน การจะขายที่ดินแปลงเยอะๆ ถ้าขายในช่วง timing ที่มันไม่ใช่ ราคามันก็ไม่ใช่ แล้วเราทิ้งมรดกในรูปแบบนั้น แล้วก็บอกว่ามรดกที่เราทิ้งให้ลูก มูลค่ารวม หนึ่งร้อย ล้านกี่ร้อยล้าน บางทีมันเป็นสิ่งที่เจ้าของมรดกอะคือตัวเราอะคิดไปเอง ซึ่งในเวลาที่ลูกได้รับจริงๆ จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่มีใครรู้เลย เพราะมันเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยง มันมีเรื่องของการขึ้นลงตามปัจจัยต่างๆที่มากระทบ แต่ก็ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็จะทิ้งมรดกให้ลูกเนี่ยเป็นเรื่องของพวกทรัพย์สินอะไรต่างๆ ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าถ้าลูกเกิดอยากจะได้เงินสด อยากจะลงทุน อยากจะอะไรต่างๆ แล้วเราไม่ได้ทิ้งในส่วนเงินสด ลูกก็ต้องเอาสิ่งเหล่านั้นไปเปลี่ยนให้เป็นเงินสดก็เท่านั้นเอง กับวิธีสุดท้ายครับ ที่จะแนะนำก็คือ ก็ซื้อกรมธรรม์ตัวเราเองเนี่ยซื้อกรมธรรม์ เราซื้อกรมธรรม์ระบุไปเลย ทุน หนึ่งร้อย ล้านบาท สมมติว่าเราอายุประมาณสัก สี่สิบ กว่าๆ อายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆ ซื้อทุนล้านหนึ่งก็เบี้ยอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น บาทบวกลบ สี่หมื่น บาทบวกลบเราส่งไป สิบห้าถึงยี่สิบ ปี มันก็ส่งอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่ง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าเราซื้อเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยเงินประมาณเจ็ดสิบ ล้านหรือ แปดสิบ ล้านบาท กำไรแล้วทันที แค่ตัดสินใจซื้อก็ ยี่สิบ ล้าน แต่อย่าลืมว่าไอ้ เจ็ดแปดสิบ ล้านที่เราต้องส่งอ่ะ เราไม่ได้จ่ายเป็นก้อน ไม่ใช่ตัดสินใจซื้อปุ๊บต้องเอาเงิน เจ็ดแปดสิบ ล้านมาจ่าย ไม่ใช่ ตรงนี้ยังจ่ายแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อีก สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ก็คือจ่ายปีละครั้งเห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้เงินก้อน แล้วก็ถ้าเราส่งไม่ครบล่ะ สมมติว่าส่งไปสัก สาม ครั้งหรือ สี่ ครั้งแล้วเราเกิดโชคไม่ดีจากไปซะก่อน ลูกหลานก็ยังคงได้ร้อยล้าน ตามเจตนารมณ์ทุนประกันมันไม่เปลี่ยนนี่ครับ ก็ยังเป็นร้อยล้าน แม้ว่าเบี้ยประกันเราส่งไม่ครบ เนื่องจากว่าผู้เอาประกันได้เสียชีวิตไปก่อน ลูกหลานก็ได้ร้อยล้าน นี่คือถ้ามองในเชิงกำไรก็เรียกว่ากำไรมหาศาล แต่ไม่มีใครอยากกำไรด้วยวิธีนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วทันทีที่คิดซื้อประกันที่เป็นมรดกอ่ะมันกำไรตั้งแต่คิดละ อีกอย่างหนึ่งไอ้เบี้ยประกันตรงนี้มันก็ไปหักลดหย่อนได้ตามเกณฑ์ของรัฐบาลกำหนดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเราจากไปทุนประกันที่เราตั้งใจมอบให้ลูกเราเนี่ยจะถึงมือลูกเราเนี่ยภายใน สิบ วันทำการบวกลบ ซึ่งเร็วที่สุดไม่ต้องผ่านกระบวนการทางศาล แล้วก็เงินตรงนี้ทุนประกันที่เราให้ลูกเราร้อยล้านก็ร้อยล้าน ไม่มีคำว่าเสียภาษี แปลว่าถ้าเราทำทุนร้อยล้านแล้วเราเกิดจากไป ผู้รับผลประโยชน์ก็รับร้อยล้าน แล้วก็รับเร็วด้วย หลังจากยื่นเอกสารที่ถูกต้องไม่เกิน สิบ วันทำการ ถ้าถามผม ถ้าเราอยากจะทิ้งมรดกเงินสดให้กับลูก ไอ้วิธีทิ้งโดยซื้อกรมธรรม์เป็นวิธีที่คุ้มค่าที่สุด คุ้มค่าที่สุดตรงที่ว่าได้เร็ว ไม่เสียภาษี ตัวเราในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราส่งเบี้ยประกันยังเอามาหักภาษีได้ แล้วถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการ มันยังสามารถเอาไปหักเป็นค่าใช้จ่ายกิจการได้ในส่วนของเอาตรงนั้นมาทำเป็นคีย์แมนก็ได้ หรือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตรงเงินที่เราให้ลูกเนี่ยมันคือมั่นใจได้ว่าตัวเลขที่เราให้ไป เช่นเราบอกว่าเราอยากจะให้ทุนประกันหนึ่งร้อยล้านคือหนึ่งร้อยล้านตัวเลขมันไม่ขึ้นลง มันไม่แปรผันตามสภาพเศรษฐกิจ เพราะว่าตัวกรมธรรม์ถือเป็นสัญญาที่มีผลผูกพันทางกฎหมายกำหนดหนึ่งร้อยล้านก็หนึ่งร้อยล้าน บริษัทประกันภัยก็ต้องจ่ายให้กับทายาทผู้รับผลประโยชน์ที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ตามที่เราระบุ ดังนั้นเรียกว่าพูดอย่างภาษาชาวบ้านคือนอนตายตาหลับ เพราะว่าเมื่อเราจากไปคนที่เราระบุไว้ในกรมธรรม์ได้เงินที่เราตั้งใจมอบให้เขาถึงมือเขาแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่แน่นอนเราทำได้มากกว่านั้น ไอ้เงินก้อนนั้นมันก็จะกลายเป็นสมบัติอีกก้อนหนึ่งที่เป็นเงินสร้างเงินที่เราเก็บเป็นค่าเบี้ยประกันเก็บมา สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเราหยุดเก็บเมื่อใดที่เราจากไปก้อนนั้นก็จะเป็นสมบัติอีกก้อนหนึ่ง ดังนั้นทั้งขึ้นทั้งล่อง การสร้างมรดกเงินสดผ่านการซื้อประกัน ในความเห็นผม ผมก็เห็นว่าเป็นวิธีที่สะดวกปลอดภัยและมั่นใจได้มากที่สุด เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ลงมาได้ แล้วไว้พบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ